มีการแข่งขันจักรยานทางไกลสตรีนานาชาตินะครับมาถึงเซตที่ 3 เป็นเซตสุดท้ายแล้วก็เป็นบีจุฑาทิพย์มณีพันธ์คว้าแชมป์ในเซตนี้ได้ส่วนผู้นำในเวลารวมแชมป์เป็นของแพรเพชรดารินสมราชครับครองเสื้อเหลืองแล้วก็คว้าถ้วยพระราชทาน การแข่งขันจักรยานทางไกลสตรีนานาชาติ Women's Tour of Thailand 2022 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ New Normal เส้นทางจังหวัดมุกดาหารและนครพนม วันนี้เป็นการแข่งขันเซตที่ 3 ซึ่งเป็นเซตสุดท้ายระยะทาง 83.30 กิโลเมตร ผลการแข่งขันครับปรากฏว่าแชมป์ประจำ stage เป็นของผู้กองบีชร้อยเอกหญิงจุฑาทิพย์มณีพันธ์นักปั่นทีมชาติไทยที่กลับมาโชว์ฟอร์มเก่งได้อีกหนึ่งครั้งเข้าเส้นชัยเป็นคันแรกด้วยเวลา2ชั่วโมง6นาที45วินาที อันดับที่2ซูบีนูยาโมฮัมเหม็ดครับนักปั่นสาวจากมาเลเซียอันดับที่3เฉินยี่เหยงจากทีมชาติมาเลเซีย ด้านรางวัลเจ้าแห่งความเร็วครับในเซตนี้มีทั้งหมด2จุดปรากฏว่าร้อยเอกหญิงจุฑาทิพย์ครับคว้าไปคนเดียว2จุดเลย สรุปรางวัลชนะเลิศผู้นำเวลารวมครับได้แก่แพรสิบตรีหญิงเพชรดารินสมราชนักปั่นอาชีพจากทีม Thailand Women Cycling ทำเวลาไป7ชั่วโมง48นาที17วินาทีก็รับเสื้อเหลืองและครองถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ